สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่ะไม่พูดมากครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าต้นผักสลัดที่อายุมากเนี่ยสามารถปลูกได้หรือเปล่า ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าในการทำผักไฮโดรเดี๋ยวผมขอแนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาเนี่ยตอนนี้ผมทำคลิปวันที่สอง สองกรกฎาคมปีหกหกซึ่งเป็นหน้าฝนครั้งที่ห้าของผมที่ผมเจอ แนวทางการทำของผมคือผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำเลยครับผมจะปลูกน้ำธรรมชาติน้ำประปาลูกสวนปลูกน้ำบาดาลก็มีครับในส่วนตรงนี้ส่วนน้ำประปาถ้าเติมปุ๋ยไปเป็นฝ้าตักฝ้าออกครับใช้ฟองน้ำปาดออกแค่นั้นครับไม่ต้องไปตักถ้าตักฟองน้ำ ถ้าใช้พลาสติกหรือว่าอุปกรณ์ไปตัก ฝ้าจะแตกจะตักยากถ้าใช้ฟองน้ำปาดจะง่ายกว่าในส่วนตรงนี้แค่ปาดออกก็แค่นั้นครับผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวครับตอนปลูกผมไม่มีการอนุบาลผมลงกล่องจริงเลยตั้งแต่อายุสิบสี่วัน แต่คลิปนี้แปลกนะครับผมจะมาดูว่า ผักสลัดที่อายุมาก สามารถปลูกได้หรือเปล่า อ่ะบางคนบอกว่าต้องสิบสี่วันนะบางคนเท่านั้นเท่านี้อ่ะมาดูจากประสบการณ์จริงครับ ตรงนี้ผมทำมา ห้าปีก็คิดดูแล้วกันครับห้าวันปลูกห้าวันปลูกปลูกครั้งละห้าสิบลังแน่นอนครับเรื่องต้นพันธุ์ปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเจอเยอะครับไม่ต้องห่วงครับปัญหาแค่นี้สำหรับผมผมไม่ซีเรียสมันหรอกอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับขออนุญาตสลับกล้องนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็หน้าฝนครับ <coughs> ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนได้ใส่เลยนะครับผมใส่ยังไม่ได้บ้านผมลมแรง ถ้าใส่ได้ <coughs> ผักจะสวยกว่านี้เยอะมากๆเลยแต่ของผมนี่ <laughs> ใส่ยังไม่ได้ครับลมแรงใส่ไปพลาสติกก็กระจุย ถ้าจะใส่สองร้อยไมครอนก็เอาไม่อยู่เพราะผมต้องตอกตะปูติด ก็จะขาดจะฉีกขาดแล้วราคาก็สูงด้วยผมก็เลยยอมที่จะขยันตักน้ำปุ๋ยออกก่อนแค่นั้นครับมาดูตรงนั้นนะปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปซีเรียสกับตรงนั้น มาดูครับเนี่ยผมเพิ่งปลูกไปตอนนี้เลยเมื่อเช้าเพิ่งปลูกเสร็จดูสภาพที่ปลูกเสร็จครับก็จะเฉาหงอยๆไปเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นฟินเลก็เหมือนกันแต่ช่วงนี้ Green Oak จะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือน Red Oak นะครับเพราะว่าแสงมันไม่พอ เนื่องจากอย่างของผมเนี่ยฝนตกติดต่อกันมายี่สิบสองวันไม่ได้ตกสองวันตกเมื่อคืนหนักอีกหนึ่งวันอีก ต้นก็จะช้ำจะเฉาเพราะว่าช่วงเช้าแดดร้อนแล้วพอช่วงบ่ายเนี่ยฝนตก ก็เงี้ยแสงไม่พอแต่ Red Oak ไม่มีปัญหาครับช่วงนี้ไม่ยืดไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ก็ไม่ยืดในส่วนตรงนี้ อ่ะอันนี้ต้นพันธุ์นี้อายุ ยี่สิบเอ็ดวัน ผมเพิ่งปลูก ถามว่ามันมีผลอะไรไหม <coughs> ปลูกช้าโตช้าครับแค่นั้นเลย ปลูกเสร็จเติมปุ๋ยได้ไหมได้อันนี้ผมเติมปุ๋ย A แล้วปลูกแล้วพรุ่งนี้ผมเติมปุ๋ย B บางทีผม ปลูกน้ำเปล่า แล้วเติมปุ๋ยวันหลังก็มีครับเพราะผมทำมาผมปลูกทุกห้าวันเนาะเวลาผมอ่ะมันจำกัดผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่าบางทีบางอย่างอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียส อ่ะแล้วต้นใหญ่ปลูกได้ไหมปลูกได้ครับเนี่ยผมเพิ่งลงเมื่อกี้เนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ใบเขาเนี่ยยัดไปในใต้กระถางได้เนี่ยแค่นี้เลย ผมปลูกตั้งแต่สมัยไหนดูกระถางเอาครับตั้งแต่สมัยกระถางยังเป็นสีแบบนี้สีอื่นๆยังไม่ค่อยมีนี่ฮะ ปลูกได้ครับแค่ยัดเข้าก้นมันได้ก็ปลูกได้เลยครับเนี่ย รากขาดปลูกได้ไหม บางทีผมลืมเติมน้ำที่ต้นพันธุ์อะรากขาดก็มีก็ปลูกไปเลยครับเพื่อนไม่ต้องสนใจแต่เวลาเติมน้ำเติมให้มันเยอะหน่อย รากจะได้ออกมาสวยเป็นพู่กัน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูรากที่ต้นโตหน่อย ต้นใหญ่ปลูกได้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าจริงๆนะควรปลูกไซส์ไหนเพราะอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวพามาดูรากต้นพวกใหญ่ๆหน่อย นะอันนี้ฤดูนี้นะผมไม่แน่ใจหรอกครับว่ารากผมจะขาวจะดำ นี่ อ่ะนี่เป็นอย่างนี้ครับ อืมรากก็ประมาณนี้อันนี้คือผมเก็บไปบางส่วนแล้ว ในส่วนตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวดูอีกรังนึง รากก็อย่างนี้นี่ฮะ รากเป็นแบบนี้ในส่วนตรงนี้ในต้นนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าระดับน้ำไม่เท่ากันฝั่งนู้นน้ำจะสูงฝั่งนี้น้ำต่ำเห็นไหมครับมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยเหมือนกระโปรงเนี่ยมาเล็กๆแล้วก็มาบานทีหลังแต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นอันนี้ผมตั้งระดับน้ำไม่ได้ นี่เห็นไหมครับเขาจะออกมานี่ เป็นพู่กันเลยสวยคือการเติมน้ำก่อนปลูกนั่นเอง คือถ้าระดับน้ำมันเท่ากันแล้วน้ำเต็มเต็มหมายถึงว่า ปกติ เราจะปลูกให้น้ำอยู่แค่ก้นกระถาง แต่ผมผมใส่น้ำเต็มลังเลย จนน้ำจะอยู่ระดับตรงนี้มันจะทำให้รากเขาออกมาสวยไปลองดูได้นะครับเมื่อก่อนผม มันจากความขี้เกียจผมนี่แหละผมให้ลูกสาวเติมน้ำแล้วทีเนี้ยน้ำมันล้นผมก็ขี้เกียจตักออกผมก็เลยปลูกไปเลยสุดท้ายมันได้รากสวย นี่เพิ่งปลูกครับเพิ่งปลูกพร้อมกันวันนี้วันนี้ผมปลูกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แปด สี่สิบลัง นี่เพิ่งปลูกไป ต้นพันธุ์อายุ ยี่สิบ จริงๆเนี่ย ชุดเนี้ยสิบห้าวัน ฝนตกเมื่อคืนตกหนักแล้วผมไม่ได้ใส่พลาสติกคลุมโรงเรือน ช้ำหมดเลยครับต้นบูดเบี้ยวเลย นี่มีโตมั่งไม่โตมั่งเหตุผลหนึ่ง นี่อันนี้ก็ที่หนอนกิน ผมไม่ได้ใช้ยาเนาะ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ที่ที่ต้องปลูกสิบสี่วันเพราะว่าเราจะเลือกเอาครับเลือกต้นพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปปลูกปลูกเสียดายปุ๋ยเสียดายเวลาครับตรงนี้ อ่ะไม่ได้ยากครับ เลือกใช้ได้ครับจริงๆขนาดเนี้ยปลูกไปเลยผมบางทีนะไซส์นี้ผมก็ปลูกนะ จริงๆนะไซส์นี้ผมก็ปลูก ไม่ต้องไปซีเรียสครับเพื่อนๆต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกได้ครับแต่ว่าเหตุผลที่เราเลือกที่สิบสี่วันเพราะว่าเราจะเลือกดูความสมบูรณ์นี่อย่างต้นนี้ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ต้องปลูก แค่นั้นครับอย่าเสียดายปลูกไปเสียดายปุ๋ยเสียดายเวลามากกว่าเนี่ยเพิ่งลงดูฮะเฉาๆใบใหญ่ๆงี้เลยเนี่ยผมก็ปลูกเนี่ยนะฮะเฉาๆอยู่ เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อกี้ที่จริงอะผมชอบปลูกตอนเย็นแต่ช่วงนี้ช่วงช่วงเย็นบ้านผมฝนตก อ่ะดูเป็นแนวทางไปปรับใช้เอานะครับส่วนคนได้ทำผักเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาก็ผมมีเบอร์โทรไว้หลังคลิป แอดไลน์มาถามได้เลยครับผมไม่คิดตังค์หรอกอย่างน้อยปรึกษาผมเอาไปปลูกเป็นแนวทางให้ตัวเองมีรายได้ได้ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆทำได้ก็ไม่กระทบผมหรอกครับของตรงนี้ตลาดใครตลาดมันอยู่แล้วแต่อย่างน้อยเพื่อนๆเอาไป เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักเป็นรายได้หลักเหมือนผมในตอนนี้เลยก็ได้ หรือเพื่อนคนใดอยากได้เมล็ดพันธุ์หรือปุ๋ยทางสวนเราก็มีแบ่งไปปลูกได้ครับในส่วนตรงนี้เพราะแนวเพราะในส่วนของผมคือไม่ต้องวัดค่าน้ำหรอกครับเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บขายเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ